หยุดค้นหาของขลังและวิธีการเหนือธรรมชาติที่จะทำให้คุณขายดี เพราะของที่ขลังที่สุดและสิ่งที่ดีที่สุดมันก็คือตัวของคุณเอง ให้เชื่อว่าตัวเองเป็นของดี ให้เชื่อว่าตัวเองเป็นสิ่งที่ดี เพราะโลกนี้มันมีเราแค่คนเดียว มีสิ่งนี้แค่ชิ้นเดียวบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นจงเป็นนักขายที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นของตัวเอง อย่าไปหาว่าไปบูชาอะไรมาถึงจะทำให้เราขายดี อย่าไปหาว่าจะไปทำบุญแบบไหนถึงจะทำให้เราขายได้ แต่ให้คิดว่าฉันจะทำยังไงถึงจะทำให้ฉันขายดีขึ้น ฉันจะมีวิธีการยังไงที่จะทำให้ลูกค้ารักและเชื่อใจฉันมากขึ้น สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณจะต้องสร้างตัวตน สร้างแบรนด์ให้คนรู้จักและจำคุณให้ได้ คำว่าสร้างแบรนด์มันไม่ใช่โลโก้ มันไม่ใช่ตัวสินค้า แต่มันเป็นการจดจำของลูกค้าว่าตัวลูกค้าจดจำเราแบบไหน ยกตัวอย่างอย่างของแพรว แพรวจะทำให้ลูกค้าจดจำแพรวในเรื่องของการดูแลและการใส่ใจลูกค้าหลังจากที่เขาออกรถไปแล้ว นั่นก็คือให้เขาจดจำว่าแพรวเป็นนักบริการ นักบริการที่ดีที่สุดที่เขาเคยเห็น นักบริการที่เจ๋งที่สุดที่เขาได้พบ อันนี้เขาเรียกว่าการสร้างแบรนด์ เพราะฉะนั้นนักขายให้จำไว้ว่าสิ่งที่ดีที่สุด ของที่ขลังที่สุด มันอยู่ในตัวคุณ ทำออกมาให้คนเห็น สร้างมัน เพิ่มศักยภาพให้คนได้รับรู้ให้มากที่สุดเท่าที่พวกคุณจะทำได้ และมันทำได้ง่ายมากเลย โดยเฉพาะในทุกวันนี้ โลกออนไลน์เข้ามา มันทำให้คุณสร้างและสื่อสารให้คนเห็นได้กว้างและเร็วที่สุด ไม่มีเครื่องมือไหนดีเท่านี้อีกแล้ว แพรวขายรถมา สิบสาม ปี สื่อออนไลน์นี่แหละเป็นเครื่องมือที่เร็วและเป็นเครื่องมือที่ขยายเสียงให้เราได้เยอะที่สุดและมากที่สุด ติดป้ายก็ไม่เท่า ไปจ้างโฆษณาวิทยุก็ไม่เท่า เอามาลงบนเฟซตัวเองนี่แหละ เอาโพสต์หนึ่งโพสต์ไปหาคนเป็นร้อยเป็นพัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องสร้างตัวตนให้คนจำนะ จำว่าคุณเป็นคนแบบไหน จำว่าคุณเป็นคนดียังไง จำว่าคุณเป็นนักพัฒนาตัวเองยังไง จำว่าคุณเป็นคนขายแบบไหน นั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำ หากว่าวันนี้คุณยังไม่มีแบรนด์ให้คนจำ ให้กลับไปหาว่าคุณจะทำตัวยังไงให้คนจำคุณ ทำยังไงที่จะให้คนจำว่าถ้าเขาคิดถึงสินค้าที่คุณขายแล้วเขานึกถึงคุณทันที กลับไปหาสิ่งนั้น มีเยอะแยะมากมาย ว่าคุณจะทำอะไร เพราะการทำอะไรบางอย่างถึงแม้ว่าเราจะทำเหมือนกัน แต่รับรองได้ว่าผลออกมาหรือว่าการจดจำของคนจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณอยากทำอะไรให้ดีกว่าเดิมคุณทำเลยเพื่อที่จะให้ลูกค้าจำคุณได้ในสิ่งที่คุณเป็น จำไว้นะนักขายว่าคุณนั่นแหละคือของที่ดีที่สุด หากว่าคลิปนี้ดีกดแชร์ให้คนที่เขาคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้า